สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาแนะนำให้รู้จักกับสมเด็จองค์ปฐมวัดโขงขาวนะฮะ องค์ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นพิมพ์กรรมการนะฮะ ลง เขาเรียกอะไรครับ ตะไบทองหรืออะไรสักอย่างนะฮะแต่ก็จะองค์นี้จะเป็นพิมพ์กรรมการครับ อันนี้เลี่ยมเดิมครับ ดูความเก่าของ กรอบที่เลี่ยมอะฮะนะ ดูหน้าองค์พระนะหน้าองค์พระสวยนะฮะ อันนี้เลี่ยมเดิมจากวัดเลยฮะดูด้านหลังครับ ด้านข้างนะฮะนะ อันนี้คือด้านข้าง อันนี้พิมพ์กรรมการ อันนี้จะหายากฮะ แล้วยิ่งหายากเข้าไปอีกก็คือ เลี่ยมเดิมนะฮะ ก็คืออันนี้จะหายากเข้าไปอีก อันนี้ฮะ ด้านหลังก็จะเป็น ลงกากเพชรนะฮะ ดูก้นนะฮะ ก้นก็จะเป็น คราบตะไบนะครับ นี่ฮะ อันนี้วัดโขงขาวฮะ เชียงใหม่ฮะ เป็นสมเด็จองค์ปฐมนะฮะ ที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเป็นคนได้ สร้างเอาไว้ฮะ แล้วก็เป็น ท่านก็เป็นผู้อุปถัมภ์พูดง่ายๆนะครับ ผู้อุปถัมภ์ของวัดโขงขาวนะครับ อันนี้ ใครสนใจติดต่อได้ครับ อันนี้ พิมพ์กรรมการหายากฮะ ก็คือเลี่ยมเดิมด้วยนะครับ ก็สนใจก็ inbox มาถามครับ ก็ราคาคุยกันได้ครับ ครับสวัสดีก็ขอบคุณครับที่รับชมนะฮะ ถ้าเกิดสนใจนะฮะ อันนี้เลี่ยมเดิมนะฮะ ก็สอบถามมาได้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม